มิตซูบิชิ Brand Sale ด้วยใช่ไหม
Mitsubishi Brand Sale
ก่อนเลยนะ
ไซส์ที่เราเลือกมาวันนี้เป็นหนึ่งหมื่นสองพันหกร้อยยี่สิบสี่
อืม
บี ทียู
ว้าว
ไซส์นี้พอดีเป๊ะเลยค่ะคุณผู้ชม
อืม ครับผม
วันนี้เราลดให้พิเศษไปเลยเหลือเพียง
สองหมื่นหกพันหนึ่งร้อยยี่สิบห้าบาท
ค่ะจี
โดยที่ เอ็กซ์ ทีเขา
ที ศูนย์เก้า วี เอฟนั่นเองค่ะเก้าพันห้าร้อยห้าสิบสี่
อืม
บีทียูนะ
อ่าโอเค บีที ยู แรก
และตัวที่สองของเราจี
ครับผม
ที หนึ่งสาม วี เอฟ หนึ่งหมื่นสองพันหกร้อยยี่สิบสี่ บี ที ยู
อ่านี่อันที่สอง
ตัวที่สามของเราจีทีหนึ่งแปด
ตัวที่สาม
วี เอฟ หนึ่งหมื่นเจ็ดพันเจ็ดร้อยสี่สิบสองบี
อ่าฮะ โอ้โห
ที ยู
ไล่กันมา
รายการที่สี่ค่ะ จี ที สามสิบ วี เอฟ สองหมื่นเจ็ดพันเก้าร้อยเจ็ดสิบแปดบี
โอ้โห
ที ยู ระบบอินเวอร์เตอร์จาก Mitsubishi ลดให้พิเศษเหลือเพียง สองหมื่นห้าร้อยเก้าสิบบาทค่ะ
ต่อมาครับ หนึ่งหมื่นสองพันหกร้อยยี่สิบสี่ บีที
นี
ยู นะครั่บนะพิเศษจริงนะเหลือเพียง สองหมื่นห้าพันหกร้อยเก้าสิบบาทครับ
และเครื่องปรับอากาศ เอ็ม เอส วาย จี ที หนึ่งแปด วี เอฟ หนึ่งหมื่นเจ็ดพันเจ็ดร้อยสี่สิบสอง บี ที ยู อินเวอร์เตอร์จาก Mitsubishi วันนี้เราลดให้พิเศษเหลือเพียงเท่าไหร่คะพี่แบงค์
แน่นอนนะครับ สามหมื่นสี่พันสามร้อยเก้าสิบบาทครับ
รวมถึงรายการสุดท้ายของเราสำหรับเครื่องปรับอากาศ
อ่า
เอ็ม เอส วาย จี ที
โอ้อันนี้รุ่นใหญ่
สามสิบ วี เอฟ
อืม
สองหมื่นเจ็ดพันเก้าร้อยเจ็ดสิบแปด บี ที ยู อินเวอร์เตอร์จาก
อืม
Mitsubishi ลดพิเศษเหลือเพียง
หกหมื่นห้าพันห้าร้อยเก้าสิบบาท
ทุกรายจาก Mitsubishi Electric นั่นเองค่ะ
ครับผม
ตัวนี้เลยเป็นตู้เย็น สอง ประตู เอ็ม อาร์ เอฟ ซี สองหก อี เอส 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 แอล เพียง เก้าพันห้าร้อยเก้าสิบบาทค่ะ
ตู้เย็นสองประตูครับรุ่น เอ็ม อาร์ เอฟ วี ยี่สิบสอง เอส เจ็ดจุดสาม คิว สีดำมาชมกันเลยนี่
เพียง
ขออนุญาตเอาโปรทับเลยเจ็ดสามเก้าศูนย์
ว้า ว
เจ็ดพันสามร้อยเก้าสิบบาทครับ
เพราะว่าอันนี้ก็แอบชอบส่วนตัวเป็นงานกระจกดำ
อ๋อได้ได้ได้
งานฮิตจากมิตซูเลยค่ะพี่แบงค์
ครับผม
กับตู้เย็น สอง ประตู เอ็ม อาร์ เอฟ เอ็กซ์ สามแปด อีเอสนะคะ
อือฮึ
งานกระจกดำตัวนี้ สิบสองจุดสอง คิว นั่นเองค่ะ เราลดให้พิเศษเหลือเพียง หนึ่งหมื่นห้าพันเก้าร้อยเก้าสิบ
นี
บาทค่ะ
่ สีดำเงาไปแล้วใช่ไหม
สู้หน่อยค่ะ
สีเงินหน่อยแล้วกันครับน้องมิน
ทรงสูงกันบ้างค่ะพี่แบงค์
ไม่กล้าวัดด้วยเลย
กับรุ่นนี้รุ่นอะไรคะ
โอเคครับผมนะตู้เย็นสองประตูครับรุ่น เอ็ม อาร์ เอฟ ซี สามแปด อี เอส สีเงินอินเวอร์เตอร์ครับจาก Mitsubishi ย้ำกันไปอีกครั้งเลย สิบสองจุดเจ็ด คิว นะเหลือเพียง หนึ่งหมื่นสี่พัน
ว้า
สามร้อยเก้าสิบ
ว
ไม่กล้าบังโปรเขาเลย
นี่
นะ
สองประตูนี้ที่เราตามหาค่ะพี่แบงค์
โอ้อันนี้ใหญ่เลยนะ
ยิ่งใหญ่เพราะว่ารุ่นนี้เนี่ยเขาเป็นงานทรงสูง
อืมอืม
พูดอย่างนี้นะเป็นงานทรงสูงไม่ใช่ทรงกว้างคุณผู้ชม
บึกบึนดี อือหือ
สำหรับตู้เย็นสองประตู เอ็ม อาร์ เอฟ เอส สี่ห้า อี เอส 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 แอล สิบสี่จุดหก คิว สีเงินอินเวอร์เตอร์จาก Mitsubishi ค่ะสีเงินจาก
ครับผม
Mitsubishi วันนี้เราลดให้พิเศษไปเลยค่ะพี่แบงค์เหลือเพียง
หนึ่งหมื่นแปดพันเจ็ดร้อยบาท
และบอก